สวัสดีครับทุกท่านครับ ทาง JK Jackie Channel นะครับ ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับช่อง JK Jackie Channel แห่งนี้นะครับคุณผู้ชม FA ครับรอบที่ 3 จบลงไปเช็คผลกันสักนิดหนึ่งนะครับ แน่นอนคู่บิ๊กแมตช์อาร์เซนอลแพ้จุดโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากสู้กัน 120 นาที แล้วแมนยูเนี่ยเหลือ 10 คนใน 1 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับโหสเปอร์ต้องสู้กับแทมเวิร์สในช่วงต่อเวลาพิเศษก่อนจะชนะไป 3-0 นะครับพาเลซชนะสต็อกพอร์ต 1-0 อิปสวิชชนะบริสตอลโรเวอร์ 3-0 นิวคาสเซิลยังร้อนแรงครับ ชนะบอมลี่ไป 3-1 แล้วก็ซัมตัน ชนะสวอนซีซิตี้ไป 3-0 ก็ยังมีโปรแกรมที่จะต้องแข่งกันอยู่ในช่วงวันจันทร์ครับมิลวอลเจอกับดักเกนแนมแอนด์เรดบริดซึ่งเป็นทีมจากนอกลีกนั่นเองนะครับที่หลุดเข้ามาในรอบที่ 3 แต่ว่าผลการจับสลากออกมาแล้วนะครับ ไปเช็คกันสักนิดหนึ่งครับ FA ครับใน รอบที่ 4 เนี่ยจะแข่งขันในสัปดาห์ของวันที่ 7 8 9 10 นะครับคุณผู้ชม ก็หลักๆก็มีวิลล่าเจอกับสเปอร์เบอร์มิงแฮมจับนิวคาสเซิลนะครับ เชลซีไปเยือนไบรตันเอเวอร์ตันเจอกับบอร์นมัธนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลไปเยือนพลีมัธอากายนะครับ ที่เหลือก็รอลุ้นว่า ผู้ที่ต้องเตะรอบที่ 3 ยังไม่ครบก็จะเจอกับใครเอาหลักๆประมาณนี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย Suzuki Ertiga Super Fresh Deal รถยนต์ 7 ที่นั่งตอบโจทย์ทุกความคุ้มค่า เป็นเจ้าของในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 555,000 บาท จากราคาเดิม 783,000 บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ก่อนที่จะไปว่ากันถึงเบื้องหลังคู่อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน 120 นาทีของฟุตบอล FA ครับ ก็เหตุผลที่อาร์เซนอลใส่ชุดขาวล้วนผมว่า แฟนๆอาร์เซนอลก็คงจะทราบดีนะ ส่วนแฟนอื่นๆก็บอกนิดหนึ่งว่ามันเป็นโปรเจกต์หรือว่าเป็นโครงการรณรงค์ต่อต้านการใช้มีดนะครับในการก่ออาชญากรรมที่ลอนดอน No More Red ซึ่งทางอาร์เซนอลเนี่ยร่วมมือกับชุมชน ทำกิจกรรมนี้มาตั้งแต่ปี 2022 นะครับก็จะใส่เสื้อสีขาวเพื่อเป็นการรณรงค์ว่า จะต้านนะครับเป็นการต่อต้าน การใช้มีดซึ่งช่วงหลังเนี่ยในรอบ 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกกลุ่มวัยรุ่นนะครับแล้วก็พวก อาชญากรต่างๆใช้มีดนะครับทำร้ายนะครับผู้บริสุทธิ์กันเยอะนะครับนั้นลอนดอนก็มีโครงการนี้มาอาร์เซนอลก็เลยร่วมมือแล้วมันจะใส่เสื้อขาวนะครับอย่างที่เห็นนะครับ นะครับเป็นหลักๆที่อยากจะฝากคุณผู้ชม ซึ่งก็เป็นความร่วมมือระหว่างอาร์เซนอลกับทางด้าน Adidas นั่นเอง ส่วนแท็กติก 2 ทีมโอ้โหต้องบอกเลยว่า ต้องจัดชุดใหญ่นะครับ นี่มันเป็นเกมใหญ่นะครับ แล้ว FA ครับก็ถือว่าเป็น ถ้วยที่ศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่นะครับ อายุเนี่ย 54 ปี อายุนะครับ154 ปีแต่ว่า จำนวนครั้งเนี่ยมันเบรกในช่วงสงครามโลกไปก็จะเป็น 144 ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์เซนอลแชมป์14 สมัยแมนยูเนี่ยแชมป์13 สมัยนะครับ อาร์เตต้าก็จัด ปรับแค่กองกลางนะพักเดคไลส์กับปาเตก็ใช้จอร์จินโญ่กับเมริโนโอเดกาดส่วนปีกขวาเนี่ยเลือกเจซุส แล้วก็มีฮาแวตกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับก็เป็นสูตรของอาร์เตต้าแล้วแบ็กซ้ายก็ยังมีเจ้าหนูลิวิสสเกลลี่เหมือนเดิม ส่วนรูเบนอโมริมก็เช่นเดิมครับ ไม่ได้จะปรับเปลี่ยนอะไรยกเว้นผู้รักษาประตูเนี่ยใช้บายินดีครับลงสนาม3เซนเตอร์แบ็กก็ยังเป็นเดลิกแม็กควายมาติเนสมัสลาอุยกับดาโลแบ็กวิงแบ็ก แล้วก็อูกาเต้กับเมนูคู่กลางนี่ก็ชุดที่ดีที่สุดครับเปลี่ยนเบอร์10พักอมัดดิยาโลใช้กานาโชกับบรูโน่แฟร์นันด์แล้วก็ฮอยลุนนะครับเล่นเป็นหน้าเป้า ก็เป็นเกมที่ต่อเนื่องจากนัดแดงเดือดนะผมไปดูที่แอนฟิลด์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวาง game plan รูเบนอโมริมเนี่ยรับแดน2เป็นหลักนะครับจะ press บ้างนิดหน่อยแต่ว่า พอ อาร์เซนอลบิวเกมเนี่ยเขาก็จะ drop ลงมาแถวๆกลางสนามนะครับก็เป็นพื้นที่ครึ่งหนึ่งของแมนยูที่จะป้องกันนะครับไม่ให้อาร์เซนอลเนี่ยโจมตีได้ง่ายเพราะนั้นเนี่ย วิธีการเล่น game plan แบบนี้มันก็เลยทำให้พื้นที่ในการเล่นมันก็ มี ไม่มากก็ปล่อยให้อาร์เซนอลเนี่ยเคาะบอลกันไปมา ปีกเชซุสกับมาร์ติเนลลี่ก็โจมตีนักเตะแมนยูยากหน่อยก็จะเป็นสถานการณ์2-1นะครับเหมือนที่ลิเวอร์พูล ทำวันนั้นนะครับก็คือไม่ง่ายที่จะผ่านฝ่าด่านเข้าไปแล้ว3เซนเตอร์แบ็กทั้งมาร์ติเนส แม็กควายแล้วก็เดลิกเนี่ยยืนสอดซ้อนกันได้ดี มารับก็เป็น5ถูกไหมรับเป็น5แล้วมิดฟิลด์เป็น4เลย drop บูโน่กับกานาโชลงมาทิ้งฮอยลุนไว้เขาจะเป็น 5-4-1 อะไรประมาณนี้ถ้าดูจาก shape เกมรับนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยไม่ง่ายที่อาร์เซนอลจะเจาะนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะเป็นแมนยูเองเกมรุกไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้ดูเจตนาแล้วมันคือเป็นทีมใหญ่ ต่อจากลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงมาอาร์เซนอลซึ่งเป็นทีมที่ร่วมลุ้นแชมป์ด้วยทีมที่มีเกมรุกที่มีคุณภาพ นั้นวิธีการป้องกันความละเอียดในการเล่นวินัยในการเล่น มันสำคัญนะครับพลาดโดนเอาคืนยากเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอโมริมใน2เกมหลังเราได้เห็นว่าพวกเขาไม่ต้องการผิดพลาดโดยส่วนบุคคลก็แทบไม่มี การสกัดมั่วซั่วหรือสเปะสปะเนี่ยก็น้อยแล้วก็ยืนกันดีค่อนข้างแน่นไม่ได้ผ่านอะไรง่ายๆนะครับเตะมุมก็แทบจะไม่ได้เตะเลยในครึ่งชั่วโมงแรกของ อาร์เซนอล <coughs> ขอไปครับของอาร์เซนอลเพราะนั้นมันเป็นเกมที่ดู แฟนอาร์เซนอลก็อาจจะต้องการ ดูฟุตบอลอย่างอึดอัดแฟนแมนยูก็รับอย่างอดทนนะแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีมันครึ่งแรกเนี่ยยิงรวมกัน อาร์เซนอลยิงได้ 4 นะ แมนยูยิงได้ 3 ครั้ง ก็จะมีจังหวะประปรายในจังหวะที่สวนกลับขึ้นมา ซึ่งก็เป็นแผนของอาโมริมอยู่แล้วนะครับเกมมันมาสนุกในครึ่งหลังเหมือนนัดที่เจอลิเวอร์พูลเลย คือเมื่อพื้นฐานเกมรับมันดีนะความสนุกมันเกิดขึ้น แล้วจริงๆ จังหวะอาร์เซนอลไป press แดนบน เริ่มครึ่งหลังมาได้สัก5 5 6 7 นาที ไป press แดนบน แล้วพอบอลมันหลุดมาทางด้านข้างกาเบรียลริมเส้นด้านซ้ายนะกาเบรียลเนี่ย เสียจังหวะนะครับ แล้วก็เสียบอลให้กับกานาโชโอ้โหควบมา กลายเป็นสถานการณ์3-2ครับกานาโชเขาเร็วอยู่แล้วปื๊ดมาแล้วก็ อาร์เซนอลเหลือซาลิบากับทางด้าน ทิมเบอร์ มีฮอยลุนแล้วก็มีบูโน่แล้วกานาโชไหลไป บูโน่ครับเขายิงบอลเทคนิคอยู่แล้วปั่นนะครับ ปั่นเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลย อ้อมอ้อมทั้งตัวทิมเบอร์ แล้วก็เบียดเสาเข้าไปเลย สวยงามมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม เนี่ยครับทีเด็ดอีกแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับจังหวะ คู่แข่งไป press นะครับแล้วก็โดนตลบหลังมา นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่านักเตะเริ่มจะมีความเข้าใจในการเล่นในลักษณะแบบที่ตัวเองกำลังรับ หรือว่าจะบิวหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วคู่แข่งเนี่ยดันเข้าไป อาร์เซนอลดันถึงครึ่งสนามเลย ลงไม่ทันจริงนะครับ แต่ครั้งเนี้ยพอเล่นไปสักพักดาโล่เนี่ยไปสุ่มสี่สุ่มห้าตัวเองโดนใบเหลืองครึ่งแรก บวกเข้าไป นะครับไปสไลด์แบบเข้าหนักอ่ะ ผู้ตัดสินก็ไม่มีทางเลือก นะครับ ก็ไม่มีทางเลือก แต่ว่าผมว่า ถ้าเช็ค VAR เนี่ยนะถ้าไม่มี VAR เนี่ยก็อาจจะรอดก็ได้นะ แต่โอเคแหละเขาให้เหลือง2เหลือง2ได้2นาทีเสียประตู แต่ก็ถือว่าโชคร้ายนะ เพราะกาเบรียลเนี่ยยิงไป ฉลับ เดลิกเข้าเปลี่ยนทางก็เป็น1-1แต่ว่า1-1เนี่ย มันก็เหมือนอาร์เซนอลจะมาใช่ไหมครับ แต่แมนยูก็กลับมา10คนนี้ยิ่งเหมือนเดิมเลยรับเหมือนเดิมเลยรับลึกกว่าเดิมเลย หน้าลายเขตโทษแล้วก็รับในเขตโทษ ถามว่ามีจังหวะไหมมีในจังหวะที่หลังจาก เดคไลซ์ลงมาเนี่ย เกมของอาร์เซนอลก็ดูวูบวาบ ได้ยิง บายินดีเซฟ ได้มงโล่งๆบายินดีเซฟ ได้จุดโทษ โอเดกาดนะครับ จุดโทษเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่น่าได้นะ มันก็ไม่ชัด มันเหมือนเขาแบบเลี้ยงไปหา แล้วก็เข่าอาจจะไปเกี่ยวนิดนึง ผมว่ามันไม่น่าเป็นนะ แต่ผู้ตัดสินนั้นแอนดี้แมดลี่ให้ไปแล้ว พอผู้ตัดสินแอนดี้แมดลี่ให้ไปเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า มันก็เป็นจุดโทษ แต่ว่า โอเดกาดยิงไม่เข้านะครับ ยิงแล้วบายินดี มันก็ยิงมุมนะ แต่บายินดีเขาก็พุ่งไปถูกทางแล้วปัดทิ้งไว้ได้ ก็ทำให้แมนยูอยู่ในเกม จน 120 นาทีครับ 120 นาทีเนี่ยบอกเลยว่า ไอ้คนยิงจุดโทษเนี่ยไอ้ตัว 11-10เนี่ยไม่ได้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะก็ต้องชมนะว่าแมนยูเล่นเฉียดไปเฉียดมาอยู่อย่างนั้นเฉียดไปเฉียดมาอยู่งั้นผมว่า อาร์เซนอลก็ไม่ได้หลากหลายสักเท่าไหร่ แล้วก็ <coughs> การที่มีราฮิมสเตอร์ลิงมาเล่นแทนเชซุสตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้คุกคามผู้เล่นของ แมนยูมากนักนะครับเตะมุมกับฟรีคิกก็ไม่อันตราย แมนยูป้องกันได้หมดแฮร์รี่แม็กไกวร์นี่ก็เป็นหัวใจนะครับของทีมเลยเพราะฉะนั้นก็ทำให้ยิ่งเล่นเกมรับแมนยูยิ่งมั่นใจ จนกระทั่งยิงจุดโทษเข้าหมดทุกคนนะครับ5คน ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมหนึ่งที่ผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ของรูเบน อโมริมเนี่ยเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นรัดกุมดีเยี่ยมเลยนะครับตอนนี้ก็เหมือนทุกคนต่างรู้หน้าที่ของตัวเองแล้วนะครับในการเล่นในการคุมพื้นที่ ในการ mark ตัวผู้เล่นนะครับในการสอดซ้อนไม่มีหลงตำแหน่ง นะครับแล้วก็ทำให้คู่แข่งอึดอัดคือทีมที่มัน เป็นทีมเล่นเกมรุกอะอย่าง อาร์เซนอลหรือว่าลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือด พอเจอแบบเนี้ยพอเจาะไม่ได้เจาะไม่ได้เจาะไม่ได้เนี่ยเวลาผ่านไปเนี่ย ยิ่งหาโอกาสเข้าไปจบสกอร์ไม่ค่อยได้เนี่ยมันยิ่งอึดอัดนะมันยิ่งอึดอัดผมว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ ในแง่ความมั่นใจในการเล่นเกมรับของแมนยูก็ดีขึ้นทีนี้ที่เหลือก็จะต้องพัฒนาเรื่องของการเล่น ฟุตบอล เกมรุก จะรุกแบบไหนอ่ะตอนนี้ต้อง counter attack ไปก่อนรับแล้วสวนไปก่อน แต่หลังจากถ้ามันชัวร์แล้วเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนผมว่าแมนยูจะมาเล่นแบบรับแล้วสวนกลับเหมือนสมัยโอเลกุนาโซชาไม่ได้เพราะแมนยูต้องเป็นทีมที่บุกแต่ตอนนี้มันยังทำอะไรมากไม่ได้ขนาดนั้นก็ต้องเล่นในลักษณะแบบนี้ เอาไว้ชัวร์เพราะว่าก่อนหน้านี้เดือนธันวาเนี่ยโอ้โหหลุดลุ่ยเลยแพ้มาติดติดกันถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็สิ่งที่อโมริมก็พยายามจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเตะในเรื่องของการเล่นเกมรับเพื่อใช้เป็นพื้นฐานในการนำทีมไปสู่เป้าหมายต่อๆไปในฤดูกาลนี้นะครับก็เชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่น่าจะสร้างความมั่นใจกับแมนยูส่วนอาร์เซนอลเนี่ยพอไม่มีบูกาโยซาก้าเนี่ยชัดเลย นะครับเกมรุกด้านขวาไม่น่ากลัวโอเดกาดขาดคู่ขา นะครับขาดคู่ขาแม้กระทั่งการเตะมุมเนี่ยเพราะปกติบูกาโยซาก้าเป็นคนเตะ ครับแม่นด้วย พอไม่มีบูกาโยซาก้าเนี่ยความแม่นลดลงไปเลย ก็กลายเป็นลูก set piece ไม่อันตรายนะครับก็ทำอะไรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้นะครับอันนี้ก็ทำให้พวกเขาตกรอบก็อย่างที่ทราบดีครับผลการจับสลากแมนยูก็ไปเจอเลสเตอร์ ส่วนลิเวอร์พูลไปเยือนพลีมัธนะครับในรอบที่4ซึ่งจะเตะวันที่7 8 9 10และมีคู่ใหญ่วิลล่าสเปอร์เจอกันอีกแล้วนะครับในฟุตบอลเอฟเอคัพรอบที่4นะครับและทั้งหมดนั่นก็เป็นเบื้องหลังของบิ๊กแมตช์ อาร์เซนอลแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน FA ครับคู่นี้เจอกัน16ครั้งอาร์เซนอล ชนะ7นะ แมนยูชนะ9และเป็นแมนยูที่ผ่านเข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่14ถ้าได้ก็จะเทียบเท่ากับอาร์เซนอลนะครับเมื่อก่อนแมนยูคือ Lord of FA แต่ช่วงหลังมากลายเป็นอาร์เซนอลกลายเป็น Lord of FA เพราะแซงนะครับแต่ว่า ซีซั่นนี้แชมป์เก่าแมนยูยังอยู่ในเส้นทางฟุตบอล FA ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ